สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บักฮุงต้นนี้คือสิเป็นบักฮุงฮอลแลนด์ โอ้ยหน่วยกระเบาะสมประกอบกดรีบๆเลิบๆพี่น้องเอ้ย บางบัด หน่วยใหม่ออกมาคือสิเป็น ตึงๆอยู่เนาะเอาไอ้ น้ำหมัก สังเคราะห์แสงหวดมัน ให้มันจับหน่วยหลายๆ วันนี้ก็สิเอาแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางล่างมาฝากด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ละ ตำราข่อยนี่พี่น้อง สมุด โดเรมอน นี่แต่ละสูตรสูตรได้บ่เข้ากับโละทิมพี่น้องสูตรได้เข้ากับตามต่อ นี่อันนี้เป็นสูตรแนวทางล่างเข้ามาแล้วสี่งวดนะคะพี่น้องค่ะ วิธีทำวิธีเฮ็ดกะ มีให้พร้อมเรียบร้อย เอาหลักสิบบนบวกกับเจ็ดค่าคงที่เจ็ดนะคะพี่น้องค่ะสกสิได้ห้าและหก ได้ห้า ขันบวกได้หลักสิบเอาเลขไทยหนึ่งตัวได้ห้า เพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเป็นหก เอาหลักหมื่นกับหลักพันบวกกัน บวกสามคงที่ได้เจ็ดกับแปดงวดนี้ได้ เลขสี่หางสี่ตัวห้าเจ็ดห้าแปดหกเจ็ดหกแปดด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางล่างด้วยค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านคือเก่าค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ นี่ขึ้นมาจัดสวนใหม่แดดฮ้อน <coughs> ผักเคลก็งามงามค่ะพี่น้องเอ้ยพามาเบิ่งผักเคล สั่งมาหกต้น อ่าหาต้นปลูกไว้ข้างบน ต้นหนึ่งปลูกไว้ข้างล่าง สีม่วงต้นนี้บ่ขึ้นเลยค่ะเด็ก สงสัยมันทับกันเนาะ ผักเคลสีม่วงผักเซลสีเขียว ผักเคลไดโนเสาร์ค่ะพี่น้องค่ะ บะเขือก็กำลังงามค่ะพี่น้องเอ้ย ต้นนี้บะเขือเปราะ ซื้อเม็ดมันเป็นบะเขือไอ้ข้างกบบักเขือไล่ พอเกิดมาเป็นบะเขือเปราะ ประกาศกวางถุงเขาก็กำลังงาม อันนี้เป็นต้นหอม บางกระถางใหม่ค่ะพี่น้องค่ะต้นมัน อันใหญ่ๆก็ตัดถิ่มปลูกใหม่ขึ้นมา นี่ แนวทางล่างงวดประจำวันที่อ่าสิบหกเดือนห้าปีหกเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ พาชมสวนก่อนจบคลิปค่ะพี่น้องค่ะพริก อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยง ใบกะเพรา ยอดกะเพรายอดพริก